จากคลิปที่แล้วนะ EP 2 จากคลิปที่แล้วก็กดประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้น เฮ้ย มันก็จะขึ้นอุปกรณ์มาอย่างนี้ แค่อันที่สองนะ อันแรกก็คือบวกภาพเนาะ And ring I so for me นี่แหละบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผมโดยตรง ประมาณนี้ครับ ส่วนคลื่นด้านบนเนี่ย มีใครพอบอกได้บ้าง ไอ้คลื่นแบบนี้ เดี๋ยวก่อน คลื่นแบบเนี้ย เดี๋ยวทำแสงสว่างมาให้ดูเลย คลื่นแบบเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย คลื่นแบบเนี้ย เนี่ย คลื่นแบบเนี้ยเลย ใช่ คลื่นด้านบนเนี่ย ไอ้คลื่นด้านบน เต็มจอมันจะเป็นประมาณนี้ เนี่ย เต็มจอ ก็คือแบบว่าเราจะเล่น Roblox ลำบากขึ้นนะ ตรงที่มันมีไอ้เจ้าเนี่ย ตรงที่มันมีไอ้เนี่ย ใครที่เกี่ยวข้องกับผมเนี่ย แล้วกำลังดูคลิปนี้อยู่นะ อย่างเช่นคนนี้เลย พี่ตาต้าเนี่ย ถ้ากำลังดูคลิปนี้อยู่นะ บอกวิธีมาเดี๋ยวนี้ บอกวิธีมา บอกวิธีมาเดี๋ยวนี้ เร็วๆ เลย